คุณคิดยังไงกับนโยบายแจกเงินดิจิตอล10,000 บาทบ้างคะสำหรับส่วนตัวดาไม่เห็นด้วยค่ะ และเอาจริงๆ ไม่เห็นด้วยแม้กระทั่งคนรวยมาทำคอนเทนต์แจกเงินคนจนค่ะ แต่ฟังคลิปนี้ให้จบก่อนเนาะทัวร์อย่าเพิ่งลงดานะ เพราะดารู้สึกว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยไม่ได้เห็นปัญหาแท้จริงของสังคมไทยว่านั่นคือปัญหาของความเหลื่อมล้ำคุณควรที่จะแก้ปัญหาที่เศรษฐกิจ แก้ปัญหาด้วยการสร้างอาชีพ แก้ปัญหาให้คนมีปัญญาในการหาเงิน ฉลาดรู้ ฉลาดใช้ ฉลาดหา ไม่ใช่สักแต่รอขอเงิน รอรับเงิน และสุดท้ายก็เหมือนสามล้อถูกหวย เงินที่ได้มานั้นไม่มีทางรักษาได้ เพราะไม่มีทักษะไม่มีความรู้ ไม่มีความเข้าใจในเรื่องของการหาและเก็บรักษาเงินค่ะ แต่สำหรับใครที่มาแจกเงินด้วยใจอนุโมทนาและอยากช่วยเหลือคนจนจริง ๆ ดาก็ขออนุโมทนาด้วยค่ะ แต่ดาอยากให้ทำเพิ่มนิดนึงว่าหลังจากนั้นน่ะ คุณไปติดตามชีวิตเขาหน่อยว่าเขาอะมีชีวิตที่ดีขึ้นยังไงบ้าง เอาเงินที่ได้ไปไปบริหารจัดการชีวิตให้มันดีขึ้นยังไงบ้างทำยังไงให้รวยมั่งคั่งถาวร ดังนั้นนะคะ อย่าลืมมาช่วยกัน call out เพื่อให้ได้ประชาธิปไตยที่แท้จริงนี่แหละค่ะ ถึงจะแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำสนับสนุนพรรคก้าวไกลกันค่ะ ส่วนตัวดาก็ช่วยเหลือผู้คนด้วยการให้มีอริยทรัพย์ค่ะ ให้มีความสุขจากข้างใน ให้เติมเต็มจิตใจด้วย soft skill ค่ะ และดามีคอร์สฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายด้วย เพราะดาอยากให้ทุกคนน่ะรวยในจิตใจเพื่อไปดึงโลกียทรัพย์ภายนอกค่ะ ใครสนใจคอร์ส Wonderful Space พื้นที่ปลอดภัยฮิวใจให้พลังบวก สมัครมาหน้าโปรไฟล์ TikTok ทักหาดาเลย หรือดากำลังมีรีวิวฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายสำหรับคนจนที่เป็นเจ้าของกิจการ เจอวิกฤตโควิดอะไรใดๆก็ตามสามารถคอมเมนต์มาได้ ดาฝากกดติดตามแชร์ repost เป็นกำลังใจให้กับคนจนทุกคนมีสิทธิ์รวยด้วยค่ะ รวยที่ใจกันก่อนนะคะ ยิ้มค่ะ